ไปน็อกทางด้านของโพดี้ได้ผมเรียกว่า fight ตรงนี้ในวงเนี่ยน่าจะ 5 ทีมอย่างต่ำเลยครับ เห็นหรือเปล่าครับนี่ครับสแคปปี้ไฟไล่ที่มาแล้วผมได้เห็นหัวเรเวนแนนตรงนี้วาซาบิไปตายวงจากบูโซนครับแล้วเป็นทางด้านของสแคปปี้ครับผมปิด
โอเห็น ไอแคนไปได้น็อกลาลาชูมาทูทวย3เซตตุนออกจากเกมไปสแกปปี้น็อกทางด้านของโอลิเวียมาจิรพัฒน์แฮมน็อกไอแคนมาจังหวะนี้ Sharper แอคเดมี่พยายามจะปิดทางด้านของ LJ ให้ได้และสเปรย์มาไม่รอดครับ LJ Esport ชัดเจนพยายามจะยิงมาแต่สแกปปี้น็อกอดิดาสไม่ได้แบติกไปน็อกการโดนิกมาเหมือนกันแล้วโดนน็อกมาครับกล้องจากอนาโตมี่
โอ้โหเรียกว่าโดนแจมมาทั้ง2ทีมเลยเลยครับผมตอนนี้ฮะเอาเลยครับแล้วนาโตมี่ไปได้แต้มคิวจากเข้ากล้องมาแล้วไกล
แล้วนี่ไงเป็นหนังแอคชั่นซะแล้วครับเดนเฮดเดซูรี่อนาโตมี่ไปน็อกไอเกนาไม่ได้แล้วฟินาเล่ขับผ่านมาต่อมีการได้บายขึ้นมามีการได้บายมาแล้วนี่ครับจิรพัฒน์แฮมไปน็อกฟีนมาได้ฟีนก่อนตายครับน็อกอนาโตมี่เหมือนกันฟินาเล่น็อกลาลาชูมาอนาโตมี่น็อกฟินาเล่มาแต่สเปย์ไปเร็วไปแน่ครับน็อกสแกปปี้เหมือนกันเดนเฮดเดซูรี่เหลือแค่คนเดียวกับ Sharper แอคเดมี่จิรพัฒน์แฮม
ลงมารอเลยครับแล้วฟรีครับผมเก็บตัวผู้เล่นไปก่อนครับเนี่ยเจียรพัฒน์แฮมเคาะอยู่ AK12 คูณ8โอ้โหเรียกว่าแต่งมาเต็มเลยครับตรงนี้แล้วอินสแตมครับผมไป steal kill มาครับเดนเห็นที่ไอเคนนายออกจากเกมไปเลยแล้วจิรพัฒน์แฮนครับยังเคาะใส่อยู่แล้วกระสุนมันหมดครับผมเปลี่ยนมาเป็น M4 สเปรย์ลงจากรถแล้วเป็น
โอ้
Sharper คาเดมี่ปิดเดเทนเนอร์เซอรี่จบอันดับที่16ไปเลยเลยครับใช่ครับผมเอาเลยครับตอนนี้หมูเซต้องทำให้เพื่อนครับแต่ว่าโอลิเวียระเบิดมาเก็บอนาโตมี่ไปได้เลยเลยครับ เหลือ2ตัวผู้เล่นเท่านั้นของ Sharper คาเดมี่แล้วเป็นสแคปปี้ระเบิดสวนโอลิเวียเหมือนกัน
เอาแล้วครับกลายเป็นว่านี่ใช้ skill ชัดๆเลยครับระเบิดไม่หยุดเลยครับตอนนี้
เอาแล้วครับแต่ว่าสแคปปี้ครับไปเก็บโอลิเวียออกจากเกมไปก่อนครับได้แต้ม kill มาก่อนครับผม Sharper คาเดมี่ครับ
ใช่ครับแล้วทำการล้อมเขาว่าบ้านนี้เป็นบ้านยาวเขาได้2ฝั่ง2ทางซ้ายหรือขวาแต่สแกปปี้ไปน็อกจิโกโย่ด้วยลูกซองมาครับ
เอาครับดาแคลรี่ตาเทกับเพื่อนอยู่ดาแคลรี่โดนลูกซองตัวเหมือนกันสแคปปี้น็อกไป2แล้วสแคปปี้ตรงนี้มาโดนแฟดขาวต้องหลบมาก่อนสแคปปี้ S686 ครับผมลูกซองนี้จะเก็บหมดเลยหรือเปล่าฮิวบอยเหลือคนเดียว
มารอดูกันครับลาลาชูเดินเคลียร์ตรงสแตมมีกระโดดมาแล้วไม่รอดครับเฮลบูบอยครับออกเป็นอันดับที่16โดย Sharper Esport
แล้วใกล้ๆผมแกรเดียนมาแล้วสแคปปี้ไประเบิดน็อก2ใส่เฟเกอร์ครับผม Sharper คาเดมี่มา ตอนนี้ครับผมสแคปปี้4-1นะสถานการณ์ข้างหน้าและโอลิเวียครับผมตรงนี้ไปเปิดน็อกใส่ DDY เองครับผม DDA Sport และลาชูครับไประเบิดเก็บเอลิซ่ามาได้ครับผมแล้วเฟเกอร์ครับผมจบเป็นอันดับที่15ไปเลยครับ
โอ้ รีคอนมาได้ไลท์เซนซิทีฟครับเปิดไฟกับรีคอนแต่อนาโตมี่มาแจมเฉยเลยน็อกแบดบอย 4K ไปได้ครับพยายามจะซ้ำเอาแต้มแล้วจะได้ไปครับอนาโตมี่
โอ้โหแล้ว Sharper คาเดมี่ตอนนี้8 kill อนาโตมี่คนเดียวกดไป7เลยครับ
โอ้โหเอาแล้วจิตรพัฒน์แฮมดักรออยู่โอ้โหเข้าหัวไปครับเมื่อกี้แม่นๆครับน้องไอแคน
มารอเคมเลยแล้วกันครับนี่ครับสแคปปี้ครับผมระเบิดเข้าไปก่อนครับตอนนี้เอาแล้วไปเก็บไอแคนออกไปครับผม LJ จะชุบได้อยู่แล้วครับเรส gaming มูฟอย่างสวยครับผมเขาตู้อยู่แล้วเป็นลาล่าชูซาเวตออฟปิด LJ จบอันดับ16ไปเลยครับ
สแกปปี้น้องอีสแตมมาได้สแกปปี้ยิงต่อกด LJ 64 บิตแล้วไม่รอดครับ LJ จบ8
เอาเลยครับผมแล้วตรงนี้ครับผม Sharper Academy ยิงกดหัวใส่ D-Day Esport ไปก่อนเลยครับด้วยพื้นที่ High Ground
เคลื่อนรถเคลื่อนตัวมาแล้วเขาหลบหลังเนินได้ทันครับสแกปปี้ถ้าเดินพลาดเนี่ยตกในน็อกหนึ่งเลยนะแล้วยิงเคาะใส่อีกาไปแล้วไม่รอดครับสแกปปี้เก็บกันโดนิกอีกาจบอันดับที่7
แฮปปี้ครับผม เห็นดีดีเย่ตรงนี้ยิงใส่ไปเคาะไปอยู่ครับผมพื้นที่ high ground ได้เปรียบครับตรงนี้แล้วต้อง smoke ปิดมันก่อนแล้วเคมิสตรีไหลตายจาก blue zone ไปครับผมลาล่าชูไปได้แต้มมาจากหล่อบอเดอร์มอร์ครับ
6 ทีม 14 Alive แล้ววงมันมีทั้ง high ground ที่สูงที่สุดกับ low ground ที่ต่ำที่สุดต้องรอดูว่าจะเกิดอะไรขึ้นบ้างแล้วจะสแกปปี้เป็นน็อก DTYX มาจากการกดจาก high ground
เอาเลยครับผมดีดีเย่ตรงนี้ครับผมเคลื่อนเข้าวงค่อนข้างลำบากครับโดนยิงกดมาจาก Sharper Academy ครับ โอ้โหเรียกว่าวาซาบิครับผมบอกว่าอยู่ไม่ได้จริงๆเอายังไงดีครับผมตรงนี้จะยิงวัดมุมตรงนี้แต่ว่าเป็นแคปปี้ครับผมปิด DDA Esport จบอันดับที่ 6 ไปเลยเลยครับ
ต้องรอดูว่าจะเกิดอะไรขึ้นกันบ้างแล้วลาล่าชูยิงกดจาก high ground ตรงดาดฟ้าครับกดใส่ฟอร์เรนมาแล้วลาล่าชูไปน็อกแบเรนมาได้ครับเฮ้ยยิงอีกยิงอีกยังไงต้อง snap หลบไปก่อนครับ กันครับโอ้โหยังไงแล้วอนาโตมี่บอกเลยไฟเผาครับรวมกันมันกว่าแต่นี้รวมกันร้อนกว่าครับ
โอ้โหอย่ามาเล่นกับไฟครับผมนี่ครับสายเวทสายเวทของทีมมันร้อนบาเลนมาเตอร์น็อกแล้วเหลือบาเรนยังปั๊มยาได้อยู่ครับผมตรงนี้ฮะ
โอ้โหเมื่อกี้เม็ดเดียวเที่ยวสวรรค์แต่ก็ไม่จริงหรือเปล่าจังหวะนี้ขาดอีกเม็ดเดียวยังไงแล้วไม่รอดครับสแกปปี้ปิดฟอร์เรส gaming ออกเป็นอันดับที่9
แล้วสแคปปี้วิ่งออกมาแล้วครับผมอีกาวิ่งออกมาเหมือนกันโดนดีเดย์ยิงรับโดนดีเดย์ยิงรับแล้วไฟมาอาโตมี่บอกอยู่ไม่ได้เหมือนกันกาโนนิกวิ่งลุยไฟมาแล้วโดนอาโตมี่ยิงน็อกครับผมเอาแล้วครับถือลูกซองมาไม่รอดครับ
โอ้เมื่อกี้เดินลุยไฟครับก้าวแรกไม่เป็นไรก้าว2ถึงขั้นน็อกมาแล้วอนาโตมี่ครับไม่ได้ชูถ้วยมาเหมือนกันรีบซ้ำออกจากเกมนี้ไปแล้วบูโซนไล่หลังมาอีสแตมครับส่งอนาโตมี่น็อกไปเลยและ Sharper ออกเป็นอันดับที่5เหลือ4ทีมเท่านั้นเฮบูบอยรีคอนดีเดย์แล้วก็อีกา
โอ้แล้วได้